คือ ผมจะอัดคลิปนะครับนะ ก็มีคนเปิดเพลงอ่ะ คืออะไรวะ ตอนเช้าอัด ทั้งตอนเที่ยงลงคลิปไม่ได้นะครับนะ ฝนตกเว้ย <laughs> ฝนตกได้โล่มากอ่ะ อยู่ดีๆก็ตกอ่ะ เอาใหม่ครับ อยู่ดีๆเกมก็ค้างไว้ <laughs> โคตรเชี่ยเลย เป็นเพราะมันแหลกด้วยหรอมั้ง กระตุกมากนะตอนนี้ ฮะ อยู่ไหน เอ้า เอ้า อะไรวะ อยู่ด้านบนแม่งไงกูจะรู้ไหมเนี่ย เอ้า ซัด ดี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  สวย มาแนมหน้าอะไรล่ะเอาไปตบเขาดิเออ โดนตบไม่ยอมรับความจริงไง <laughs> มันอยู่ทางไหนวะทางนี้หรือเปล่า เชี่ยแม่ง ผีเป็นได้หมด ลักลอบ ลักลอบก็เห็นกู ถอยด่วนเลย ถอยด่วนเลย <laughs> ถอยด่วนเลยเวน โอ้โห แม่งไล่ยิงเลย <laughs> ไล่ยิงกูเลยเหรอ โห ไปไหนวะ เฮ้ย มาลงล่าง มาลงล่าง จริงเลย อีกคนออกเลย <laughs> อะไรวะ มันอยู่ตรงนั้นแล้วมันรอดน่ะ ถ้ามันรอดแล้วก็กูก็ต้องไปอยู่ด้วย เอาอย่ากระตุกดิเฮีย ตามิกกี้แม่งค้างเลย <laughs> โคตรสุดยอด ไปยากเว้ย ไปยากกูก็กูจะมาตบมึงคนแรก กูเป็นผีแน่นอนสูทรงแล้ว ไม่ใช่วะ ระวังล่ะ ไอ้น้องหมา น้องหมาที่ไม่ใช่น้องคน เฮ้ย อะไรอะไรมันหลอนอะไร มันหลอนอะไรวะ ไอ้เหี้ย กูต้องหลอนไปด้วยเนี่ย ไม่เห็นกูหรอก เสียวผีเกอิชาเว้ย โอ้ เสียวมากเลยตอนนี้ มันจะมาไหมวะ อย่านะ ตัวมันในข้างล่างน่ะ แปลงร่างได้เฮนชิ ได้เฮนชิ โอ้มาละบัง ลงไปช่วยข้างล่างดีกว่าลุยเลย โอ้โหโดนลงมาบนไอ้เหี้ย สเต็ปฟรีไฟ โอ้ยสเต็ปฟรีไฟก็ไม่ได้เรื่อง ไม่ใช่ฟรีไฟสเต็ปมั่ว โอ้โห ผีมันเก่งไปอะวะ ผีเก่งเกินอะ ไปอยู่ที่เดิมดีกว่า <laughs> ที่จอบลอย ผีมันไม่มาตรงนี้นะครับนะมาไปแต่ตรงอื่นเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้าไอเวนเอ้ย กูตบมึงคนแรกกูเป็นดูทรงแล้ว ไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ย กล้วยตากกล้วยตาก ขึ้นดีๆขึ้นดีๆ สวัสดีวัยรุ่น พันข้าวเหนียว มึงเล่นฟนายด่านนี่เหรอ เล่นฟนายด่านผีเลย เจ๋งว่ะไอเวนเอ้ยเฮ้ยผีมา ห้องมา ไอ้เหี้ยเป็นอะไรกระตุกกระตุกอุ้ย อะไรวะ เอ้า แป๊บเดียวจบ <laughs> ไปที่อื่นดิ ตรงนั้นไม่เหมาะแล้ว อยู่ดีก็ค้างอ่ะ เอ้าไอ้กระตันดิไอ้สัตว์เอ้ย <coughs> โดดไป ด่านผีหาว่าเล่นฟันไหนอ่ะ อุ้ยเหี้ยตามกู อุ้ยหลังกูหรือเปล่าวะตัวแก้มลปีนี้ มีเสียงมีเนี่ย กูหลอนไปเอง <laughs> หลอนไปเองก็มา เว้ย เหี้ยตายเร็วจังวะ ผีมันโปหรือเปล่าสงสัยตอนนี้ฮะ ไอพี่มึงยืนมึงยืนทำไม <laughs> มึงยืนทำไมก็ถามถามพี่แต่มึงยืนมึงยืนทำไม เอ้ย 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 มาดิมาดิ ห้าวเหรอไอ้ผีเวน มันเจ๋งอ่ะ อุ้ยเหี้ยฝนตก ฝนตกก่อนกูอัดคลิปอีกแล้ว พีเกอีชามาดิครับ <laughs> พีเกอีชามาดิมาดิ เสยหมดบอกอะไรเสยหมด มาเลยซูเปอร์ฮีโร่ ซูเปอร์ฮีโร่ <coughs> ไปไหนละ ผีอยู่ไหนหมดวะโอ้อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> ซูเปอร์ฮีโร่ทำอะไรอยู่ ซูเปอร์ฮีโร่จะบวกเหรอจัดไปโดดมาโดดมา โดดมาดิรอพ่องเลยสัตว์ มา support กู มาเออ มาอยู่ด้วยกันดิฮะได้ เพลงดาบซามูไร มานี่มานี่มันมาแล้วล้างมึง <laughs> อีกตัวเดียวลงไปฟันแม่งเลยไหมมามาเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิเฮ้ยไม่ถึงคุ้มกันชั้นคุ้มกันชั้นหาเลยล่ะ เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลยอีด้วยครับด่วน <laughs> วิ่งเหรอไอ้น้อง วิ่งเหรอ เพลงดาบซามูไร คาตานะผีวิ่งหนีคน <laughs> โคตรจีนิดเลยเอาไปไหนวะ เอาไปไหนแล้ว เอา พบศัตรู พบศัตรูหายก็ไม่พบพี่อะไรเลยอ่ะ ไปไหนวะ ผีมึงเล่น โอ้โหมึง มึงเล่นซ่อนแอบได้เก่งมากเลย เอา <laughs> หนีแม่งก็หนีหนีหนีมาก เอ้า ก็หนีแม่งซ่านั้น <laughs> หนีสตามไม่ได้ ฝนอย่าเพิ่งตกดิไอสัตว์ แป๊บเดียว อีกอีกแค่แมตช์เดียว เป็นหาอะไรวะเนี่ย โดดโอ้ยเหี้ยตายแล้วตายหาแล้วมึงรอบนี้ ตายหาแน่ เล็งดีเล็งดีดีสวยสวยสวย สวยสวยไม่เป็นผีโชคดีหลังกูมีไหม ไม่รู้ขึ้นก่อนขึ้นก่อน <laughs> กูขึ้นก่อน ปลอดภัยหายห่วงใช่ไหมวัยรุ่นเลย อิสา <coughs> งานหยาบแล้ว อุ้ย อย่าปากอย่าปากอย่าปากอย่าเสียงดัง ขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆผีลังกูผีลังกูผีลังกู <laughs> ลังกูเฮียลังกูใช่ไหมเฮ้ยจริงด้วยลังกู ไอ้สัตว์จะกี่กา <laughs> ตัวไข่ตัวมันมึง ไอ้สัตว์จริงดิจริงดิ ตัวใครตัวมันไอ้กูเฮียแม่งมันเก่ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮียคนเยอะ เฮ้ยลงเร็ว โดนดีๆเฮียเอ้ย โอ้ไอหมอนั่นรอดอ่ะ อะไรวะเฮ้ยสวัสดีคอเล่าเว้ย ตาย ตายไง มัมมี่ฮีโร่ตายมึงจบเลยบอกแค่นี้ เล่นใหม่เลยมัมมี่ฮีโร่ตบอ่ะ ฮีโร่ตายเออมัมมี่ฮีโร่ตายโอ้ <laughs> ตายหมด กูมามีเลย มามาเต้นฮีเลือด ซูเปอร์ฮีโร่ก็วิ่งหาต่อไป เอาเลยเอาเลยผี สายเดียวโซ่หน่อย สายเดียวโซ่หน่อย เอ้ยโอ้ my god เฮ้ยกูที่สามหรือเปล่าวะ เฮ้ยมีเถอะใช่ไหม ที่สาม เจ๋งเป้ง เจ๋งเป้งผมพอก่อนนะฝนตกเว้ย เวลอัพพอดี ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วย